สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ วันจันทร์ <laughs> เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เริ่มต้นเดือนใหม่นะ วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็สดใสแข็งแรงกันทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เท่าไหร่จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ บอกกันสักนิดนึงนะฮะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไร มีคนกด กดไลค์มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ทักกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ภาพและเสียงนะครับ แล้วก็ท่านใดอยู่จังหวัดไหนบอกกันหน่อยนะครับ อากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะฮะ ฝนยังตกอยู่ไหมนะครับ อากาศหนาวหรือยังนะครับ ลมหนาวมาหรือยังเนาะ ทราบมาตอนนี้ทางเหนือนี่ อากาศดีมากนะ อากาศดีมาก เริ่มหนาวแล้วนะครับ ได้ใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว แต่ว่าที่ที่หมออยู่จังหวัดปราจีนบุรีก็ <laughs> ก็ยังอุ่นๆอยู่นะฮะ ยังไม่หนาวนะครับ เสื้อหนาวก็ยังอยู่ในตู้เนาะ โอเค อ๋อ คุณฮานาฟีบอก ศูนย์หนึ่ง บอลเมื่อคืนนะครับ โอเค คุณเจี๊ยบ สวัสดีครับ คุณปอ สวัสดีครับ ภาพเสียงชัดเจนนะฮะ คุณน้องพีชนะครับ คุณ อาร์ ซี สวัสดีครับ โอเค คุณงามนิดนะครับ โอเค หลายท่านเข้ามาแล้วนะฮะ บอกภาพและเสียงดีก็ ถ้างั้นหมอขออนุญาต เริ่มเลยนะครับ วันนี้นะจะมาพูดเรื่องอะไรนะ จะพูดแนวทางการดูแลนะ แนวทางการดูแล คนที่มีโรคประจำตัวที่อยากมีลูกนะครับ อันนี้เลยนะ เป๊ะเลยนะ reference นะ เรามีตำราด้วยนะฮะ เออ จริงๆ จริงๆ เอามาแปะได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เฮ้ย เชียงใหม่ร้อนเหรอคุณเจี๊ยบ ทำไมใครว่าเชียงใหม่อากาศ very good แล้วนะฮะ เหรอ เชียงใหม่ร้อนเหรอนะครับ Copy เห็นนะ แทรก แทรกรูปได้หรือเปล่า ลองเล่นดูนะฮะ อืม เดี๋ยวนะ โอเค แทรกรูปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือวิดีโอเหรอ เอ่อ นี่เลยครับ แทรกรูปได้แล้ว นี่เนี่ย เราเอามาจาก paper นี้นะฮะ เห็นไหม เรามีของเล่นนะฮะ ท่านใดเห็นรูปขึ้นไหมฮะ ทับหน้าหมอเลยนะครับ เอามาจากเล่มนี้นะ The Clinical Content for Preconception Care Women with Chronic Medical Condition ก็คือว่าการดูแลเนี่ยนะครับ ก่อนท้องนะ ในคนที่มีโรคประจำตัว ในผู้หญิงด้วยนะ ในผู้หญิงที่มีโรคประจำตัวนะครับ อันนี้เลยนะฮะ เอ ซี โอ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม โดยคุณแอนดันลอปนะ ปั๊บ อ่ะ ตัดรูปไป รูปไม่หายด้วย แย่แล้วเอาออกยังไงเนี่ย อ่ะ นะครับ โอเค ก็นี่แหละฮะ เอามาจากอันนั้น สรุปเป็น สาม แนวทางนะครับ ในการดูแล แต่ต้องเริ่มบอกก่อนว่าทำไม ทำไมนะ ต้องดูแลคนกลุ่มนี้ให้ดี เพราะคนกลุ่มนี้เวลามีโรคประจำตัวเนี่ยนะครับ โรคประจำตัวนั้นจะส่งผลกับ สอง คนนะ ย้ำอีกทีนะ จะส่งผลกับ สอง คน คือตัวแม่เองกับตัวลูกที่เกิดมานะ เราบอกว่าเวลาดูแลคนท้องคือเท่ากับดูแลคนสองคน ถูกต้องเลยนะฮะ คือโรคนั้นจะมีผลกับแม่ และมีผลกับลูกนะครับ โดยโรคในหนังสือ อ่า ใน paper วารสารฉบับนี้นะครับ ที่พูดถึงมีอะไรบ้าง ก็จุดเป็นโรคปกติที่เจอบ่อยๆ เบาหวาน ความดัน โรคเลือดออกผิดปกติ ภูมิแพ้นะครับ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ ไทรอยด์นะ โรค โรคเครียดนะ โรคเครียดนะครับ เป็นต้น โรคลมชักนะ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นโรคเหล่านี้เนี่ยเป็นโรคที่เจอบ่อยนะ เป็นโรคที่เจอบ่อย เอ่อ เราต้องทำการดูแลรักษาให้ดี เพราะอะไร เดี๋ยวจะบอกนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ สาม แนวทางการดูแลนี่แหละ ในคนที่มีโรคประจำตัว ได้แก่ นะ เรามาเป็นคำคล้องจองอีกแล้วนะ หนึ่ง คุมโรคได้ ให้เปลี่ยนยา อย่าพึ่งท้อง สามข้อนะฮะ คุมโรคได้ ให้เปลี่ยนยา อย่าพึ่งท้อง ยุทธศาสตร์แรกก็คือคุมโรคได้หมายความว่า ดูแลโรคที่เป็นอยู่ให้ดี สมมุติว่าเป็นเบาหวาน ก็ต้องคุมน้ำตาลให้ได้นะ เป็นความดันก็ต้องคุมความดันให้ได้ เป็นไทรอยด์อยู่ ก็ต้องคุมค่าไทรอยด์ให้ได้ เป็นต้นนะครับ เป็นโรคชักอยู่ ก็ต้องคุมชักให้ได้ ไม่ใช่ยังชักทุกวันอยู่เลย เป็นลมล้มตึมทุกวันอยู่เลย แล้วอยากมีลูก อันนี้ก็ไม่ควร ใช่ไหมครับ อ่า หนึ่ง คุมโรคได้ สอง ให้เปลี่ยนยา หมายความว่าอะไร ยาหลายๆตัวนะครับ ที่ใช้รักษาโรค ส่งผลกับเด็กทารกได้ทำให้โดดทำให้เด็กทารกเกิดความพิการได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลากินคูมาดินนะเป็น เป็นยาของคนที่มีปัญหาเรื่องของ เอ่อไม่อยากให้เลือดแข็งตัวอ่าไม่อยากให้เลือดแข็งตัว เพราะเวลาแข็งตัวมันจะไปอุดที่นั่นที่นู่นที่นี่เนี่ยต้องกินนะครับ ในตำราก็เขียนเลยเขาเรียกว่า Baby Coumadin Syndrome นะครับ คือเด็กที่เกิดจากการกินคูมาดินหรือการกินวาฟารินนี่แหละ จะมีความพิการที่หน้าตา ที่กระดูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือคนที่เป็นไทรอยด์นะครับ ยาไทรอยด์บางตัวส่งผลกับเด็ก นะครับ เพราะนั้นต้องเปลี่ยนยาก่อนนะ ต้องเปลี่ยนยาก่อนแล้วค่อยปล่อยท้องนะ หนึ่งนะคุมโรคได้ให้เปลี่ยนยา อย่าเพิ่งท้องหมายความว่าอะไร ก็มาวางแผนครอบครัวก่อน ถ้าสมมุติว่ายังคุมไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งท้องเลยนะ ทำการคุมไม่ได้ก่อนนะครับ อันนั้นคือตัวโรค โดยเราจะต้องมาคุมกำเนิดกันไงนะครับ ซึ่งคุมกำเนิดหมอพูดหลายรอบแล้วนะครับ โรคประจำตัวแต่ละชนิดการคุมกำเนิดไม่เหมือนกัน นะ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องดูนะครับ เช่น คนไข้เป็นลิ่มเลือดอุดตัน ไม่ควรกินยาคุมยาเม็ดคุมกำเนิดแบบชนิดฮอร์โมนรวมแล้ว เพราะว่ายิ่งจะทำให้เกิดโอกาสลิ่มเลือดอุดตันขึ้นมาอีกนะ คนที่เป็น โรคตับ ก็ไม่ควรจะกินยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น สาม ข้อย้ำอีกทีนะ หนึ่ง คุมโรคได้นะ ต้องคุมโรคให้ได้ ให้เปลี่ยนยาเป็นยาที่ปลอดภัย อย่าเพิ่งท้อง ถ้าทำสองอย่างไม่ได้ คือคุมโรคไม่ได้กับเปลี่ยนยายังไม่ได้ อย่าเพิ่งท้องฮะ เพราะท้องมาแล้วจะเกิดปัญหาตามมานะครับ วันนี้ Key Message เท่านี้เองนะครับ ท่านใดอยาก อ่าน ฉบับจริงนะครับ เราไปค้นในรูปที่บอกแปะไว้นี่แหละนะครับผม โอเค เอาพี่ออสวัสดีครับ ชอบการให้คำแนะนำมากเลย ข้อมูลแน่นดีมากๆครับ ก็ต้อง มีข้อมูลเสริมกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ พี่กบสวัสดีนะครับ พี่กบหมอลงฉบับไหนยังไม่รู้เลยฮะ <laughs> นะครับ อ๋อคุณกวางสวัสดีครับ เป็น พี ซี โอ เอส อยากท้องปล่อยมานานไม่ท้อง มีลูกมาแล้วคนหนึ่งสิบขวบนะฮะ ต้องมาหาสาเหตุอะว่าทำไมไม่ท้อง อาจจะไม่ใช่จาก พี ซี โอ เอส อย่างเดียวนะครับนะหมอย้ำคำนี้นะฮะ อาจจะไม่ใช่จากภาวะที่เราคิดถึงอย่างเดียว แฟนน้ำเชื้อเป็นยังไงละปัจจุบันนะครับ คุณภาพไข่ เทียบกับ สิบ ปีที่แล้ว เออคุณภาพไข่ลดลงหรือเปล่ามดลงมดลูกมีปัญหาไหม มีเนื้องอกที่ตัวมดลูกหรือเปล่านะครับ ปัจจัยเยอะมากนะครับนะ อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเป็นจาก พี ซี โอ เอส อย่างเดียวนะครับผม คุณรินนา สวัสดีครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ โห วันนี้เราคนไลค์เยอะเลยนะฮะ เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบแปด นี่เยอะของหมอแล้วนะครับ <laughs> เอาร้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็พอแล้วฮะ สิบ สิบ นะครับผม โอเค ใช้เวลากันพอสมควรนะฮะ เก้า นาทีเกินมานิดเกินมาหน่อย ขอย้ำอีกทีนะฮะ คุมโรคได้ให้เปลี่ยนยา แล้วก็อย่าเพิ่งท้องนะครับผม ในคนที่มีโรคประจำตัว โอเค แล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ